วันนี้เนี่ยพลอยจะมาพาทุกคนนะคะบุกของกินย่านตลาดพลู การกินเบอร์เกอร์ที่มันแบบว่ามี เบอร์เกอร์การกินเบอร์เกอร์ที่มันแบบว่าอร่อยมันก็ต้องใช้มือใช่ไหมเราก็ใส่ถุงมือแล้วเรียบร้อยเอาแล้วนะทุกคน ไม่โดนไส้เลย ทุกคนคะมานี่แล้วค่ะเร็ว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  เขาชอบกินมากเนยกรอบ อันเริ่มเลยไปเอากี่ถุงคะเอาไหม เอาไหมเอา2ถุงเนยกรอบยักษ์นะคะตรงข้ามกับทางรถไฟชอบมากเลยอ่ะถุงละ20 บาทกำลังทำอยู่เลยนี่ เนยกรอบยักษ์นะคะจริงๆอ่ะมี2สาขา มีตรงฝั่งตลาดตรงนู้นก็คือตรงซอยเทิดไทยด้วยถ้าเกิดว่าใครมาตอนเย็นนะก็แนะนำให้ไปซื้อตรงนู้นแต่จะบอกว่าขายดีมากแต่สาขาเนี้ยคนไม่ค่อยรู้เพราะว่าเหมือนแบบว่าช่วงเนี้ยมันเป็นแบบตลาดสดก็คือตอนเย็นๆบ่ายๆก็จะเริ่มปิดแล้วคนก็จะไม่ค่อยเดินถ้าตรงนู้นคิวแน่นมาซื้อตรงนี้ค่ะ ร้านต่อไปนะคะที่เราจะไปอ่ะคือร้านขนมเบื้องเขาบอกว่าที่เนี้ยโซเชียลโพสต์เยอะมากแต่อยู่ตรงไหนเอ่ยนี่หรือเปล่านี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า สุรินทิพย์ใช่ป่ะร้านนี้ใช่ป่ะ โอเคทุกคนค่ะไส้ก็คือมีนี่เลยตามนี้เลยมีขนมเบื้องไส้ไข่แล้วก็ขนมเบื้องบางกรอบแล้วก็นี่อันนี้โปรวันจันทร์ใครที่มาวันจันทร์จะได้ส่วนลด 20% โหสุดยอดลุงนี้มาวันจันทร์ดีกว่า ขอบคุณค่ะ ทุกคนคะร้านซีนทิพย์ขนมเบื้องตลาดพลูนะคะเปิดตั้งแต่ 10 โมงปิด 4 ทุ่มแต่จะบอกว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยคนเยอะก็แบบว่ารีบมาก่อนนะมาก่อน 4 ทุ่มนี่ ไส้เยอะมาก อร่อยมากของหวานอย่างเดียวเดี๋ยวมันไม่พอแน่นอนค่ะเดี๋ยวพอจะพาทุกคนนะคะไปเดินหาของหวานอย่างต่อไปไปเลยค่ะ โกโก้ร้านไอต้นพี่ต้นใช่ไหมคะ
อ๋อพอดีพี่ต้นยังไม่ออกมา
อ๋อพี่ต้นยังไม่ออกมาแปลว่าพี่ต้น
ครับผม
อ๋
อยู่บ้านครับอยู่บ้านครับ
อพี่ต้นอยู่บ้านมีระดับความเข้มให้เลือกด้วยมีละอ่อนมีเข้มมีโคตรเข้มสำหรับที่ชอบทานโกโก้นะคะแต่ยังรักในความหวานก็จะเป็นละอ่อนนะ เข้มขึ้นมาก็คือมีความขมมากกว่าระดับแรกนิดนึงแต่ว่ายังมีความหวานอยู่ในรู้สึกที่แบบว่าพอกินได้ โคตรเข้มก็คือใครที่ชอบแบบว่าความเข้มข้นของรสชาติโกโก้แบบหวานน้อย พลอยขอเป็น เข้มแล้วกันค่ะ45 บาท อ๋อก็คือเทโอ้เทโกโก้ลงไปอย่างนี้เลย
ใช่ครับ อันนี้มันจะเป็นตัวโกโก้100%ที่ว่าไม่ได้ mix ความหวานอะไรมาเลยครับจะหวานด้วยตัวนมที่
อืม
mix มา
อ๋อ
ทางร้านรสชาติจะไม่ออกหวานมากครับพี่เป็นรสชาติที่ทานง่ายครับ
ขอบคุณมากค่ะ เขาอะเทโกโก้ไปเลย แบบว่าเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะที่ตวงอะแล้วก็คือถ้าเกิดว่าใครชอบเข้มมากมันก็จะเป็นถ้วยตวงอันใหญ่ใช่ปะถ้าเกิดว่าเนี่ยพลอยสั่งอันกลางอย่างเงี้ยก็คือเป็นถ้วยตวงแบบกลาง เป็นแบบโกโก้เข้มข้น เมื่อกี้จะบอกว่ามีละอ่อน
แล้วอ่อนเป็นไงหน้าเป็นไง
ละอ่อนละอ่อนก็เป็นเหมือน
กินแล้วเป็นไง
อันเนี้ยเป็นเข้มเป็นแบบระดับที่สองกินแล้วก็ซุปแบบ เมื่อกี้คือยังคนน้อยนี่ข้างล่างจะมีเขาเรียกว่าโคตรเข้มขอชิมโคตรเข้ม
ชิมดูได้ง่ายๆจากแต่ละก็ จากฟัน เพราะว่าสีฟันเปลี่ยน
อ๋อ เปลี่ยนมา อร่อยทุกคนอร่อยมากคือมันเป็นโกโก้เข้มข้นแล้วก็ไม่หวานด้วยใครที่ชอบนะคะมาได้ตรงนี้อยู่ตรงป้ายตลาดพลูเลยนะคะตรงแบบว่าสี่แยกเลยนี่หันมาเจอเลยโกโก้ไอต้นไม่ได้ว่านะชื่อร้านเขาจริงๆฮะ
ทำไมเป็นคน นี้อ่ะ
พี่ต้นยังไม่ออกมาครับเดี๋ยวนี้ก็เลยถามเขาว่าไม่ออกมาคือพี่ต้นอยู่ จุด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 เขาบอกอ๋ออยู่บ้านครับใจเสียเลยอ่ะไม่น่าถามเลยเมื่อกี้ ของกินเยอะมากเยอะแบบเยอะมากๆไม่สามารถตัดสินใจเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยแล้วก็มีร้านคิวแตกหลายคิวมากทุกคน ทุกคนค่ะก่อนที่เราจะลาจากกันนะคะอีกหนึ่งร้านขนมหวานที่ต้องมาโบ๊กเกี๊ยะอ่านออกเสียงถูกปะร้านขนมหวานสูตรจีนไหหลำสวัสดีค่ะ หนูไม่เคยกินเลยค่ะโป๊กเกี๊ยะคืออะไรเหรอคะขนมหวาน
ใช่ค่ะน้ำแข็งใส
อ๋อแต่ว่าเป็นสูตรจีนเหรอคะ
ใช่สูตรไหหลำ
แล้วมีอะไรที่แนะนำไหมคะหนูไม่เคยทานเลยขนมหวานแบบว่าสูตรจีน
ก็ที่เห็นนี่แหละค่ะ
ก็ที่เห็นนี่แหละค่ะ
อ๋อคือใส่รวมกัน
ใส่รวมกันเลยค่ะ
หนึ่งถ้วยค่ะคุณแม่
ได้ค่ะ
ร้านแม่เปิดกี่โมงคะ
ประมาณ11 โมงค่ะ
ปิดกี่โมงคะ
ปิดก็เกือบ3 ทุ่ม
เปิด 11 โมงปิด 3 ทุ่มกินของคาวให้เสร็จก่อนแล้วก็มาจบที่นี่ กินเยอะมาก อยากเข้าห้องน้ำแล้วอ่ะ เดี๋ยวขอปิดรายการตรงนี้เลยแล้วกันนะคะทุกคน กินตั้งแต่ของคาวยันของหวาน ทุกคนวันนี้พลอยมาประมาณ4 โมงกว่าๆซึ่งร้อนมาก ถ้าไม่ได้ G2T N3 แปะคอไว้อ่ะเหงื่อแตกเหงื่อโซก ใช้นานแบตหมดแล้ว ไม่รู้ว่าชาร์จเต็มหรือเปล่า อาจจะชาร์จไม่เต็มด้วย อันนี้เป็นเครื่องช่วยได้จริงๆ แต่ว่าใช้นานๆไปอ่ะมันจะร้อนหน่อยๆนะ คือตรงนี้เย็นแต่ตรงนี้ร้อนเครื่องร้อนเลือกเอาอ่ะคืน แต่ครั้งหน้าเนี่ยพอจะพาทุกคนไปทำอะไรไปกินไปเที่ยวตามแนว MRT ที่ไหน อย่าลืมติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับวันนี้ขอไปกินโป๊เกียนหนึ่งให้หมดก่อน บ๊ายบาย